สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นไม่แนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยง อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะข่าวคริปโตสองพันยี่สิบห้านะคืนนี้กับ Binance นะ Bitcoin ก็ ใกล้แตะ หนึ่งแสนสองหมื่น อีกครั้งนะ ก็ตลาดคริปโตน่ะ กลับมาขึ้นแรงอีกครั้งนะ วันนี้ก็ร้อนแรงมากนะ Bitcoin เนี่ยก็พุ่งไปแตะนะแถวแถว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเศษๆนะ จากที่ต่ำสุดก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะ จากทรงๆอยู่แถว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน มา สองสาม วันวันนี้ใกล้แตะ หนึ่งแสนสองหมื่น นะ กับข่าวนะ ข่าวที่เขาว่ากันนะ กระทรวงการคลังสหรัฐก็ยกเว้นภาษีบิตคอยน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคริปโตอื่นๆนะ ต้องรอดูกันนะ วันนี้ก็ตลาดกลับมาเขียวมากๆเลยนะ หลายตัวดีดแรงนะ หลังจาก ร่วงไปนะก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะวันนี้นะ ฮอตคอย Binance นะ บี เอ็น บี ก็อยู่ยืนเหนือ หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้ตอนนี้ หนึ่งพันสี่สิบห้า ดอลลาร์นะ Bitcoin ก็ร่วงมาเล็กน้อยนะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย นะนี้นะ Ethereum นะ อี ที เอช นะ ก็ ที่ สี่พันสามร้อย นะ ตัวเข้ามาใหม่นะ สอง แซด นะ เปอร์เซ็นต์เวอร์วังนะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะฮะ Solana ยืนแถวแถว สองร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ Dogecoin ก็กลับมาอีกครั้งนะ หลังจากที่ร่วงไปแรงนะ ขึ้นแรง ศูนย์จุดสาม แล้วก็ร่วงไป แตะแถวแถว สอง ดอลลาร์เศษๆอ่ะ ศูนย์จุดสอง นะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็ยังไม่ทะลุสามนะ อี ดี อี เอ็น นะฮะ แล้วตัวนี้ก็ร่วงไปพอสมควรนะ ตัวนี้หลังจากขึ้นแรงมาเหรียญ เกี่ยวกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ แล้วก็ พี อี พี อี อ่ะ ไปดูร้อนแรงวันนี้นะ ร้อนแรงก็ แซด สอง มาใหม่ อ่า แซด อี ซี นะ ก็บวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวนี้หลังจากนิ่งมานานนะ แล้วก็ แดด โอ้ เหรียญเก่าๆมาหมด แดด ดี อี เอ็กซ์ อี นะ แล้วก็ ซี เก้าแปด Coin นะ เอ็กซ์ ซี อาร์ ที นะ หลายๆตัวกลับมานะ N เอส เอ็น เอ็กซ์ นะ ตัวนี้นะ ก็เหรียญเกี่ยวกับการไอ้นี่นะ <laughs> โอ้โห ทัชมานะ เอ็กซ์ วี จี อะไรก็มานะวันนี้นะ อ่ะ มาดูตัวที่ ร่วงนะ โอ้ ตัวทำไมร่วงเยอะจังตัวนี้ เอ่อ พี แอล เอ แอล พี ไอ เอ็น อี นะ ตัวนี้นะ ร่วงเกิดจากอะไรนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ จะมีตัวร่วงนะ เอ่ ดิสหรือเปล่าไม่มั่นใจนะต้องลองศึกษากันตัวนี้ร่วงแรงมากเลยทำไมร่วงแรงก็ไม่รู้นะต้องรอ ศึกษาดูก่อนนะก็วันนี้ก็ตลาดก็กลับมาร้อนแรงก็อาจจะขายทำกำไรนะหรือรอดูต่อไปก็รอดูนะก็ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะก็ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์นะ Binance ไว้เทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะและกันอื่นๆคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย